อย่างที่กราบเรียนเมื่อวาน ผู้ใหญ่ในพรรคเพื่อไทย ที่เพิ่งจะรู้ตัว
ค่ะ
บอกกับหมาแก่ว่า รู้ไหม ใครอยู่ใกล้ต้นอ้อโดนหมด
ค่ะ
<laughs> ต่อไปนี้ คือหลักฐาน
ดูจากภาพเล่าเรื่อง
เริ่ม จากภาพที่หนึ่งก่อน
ภาพเล่าเรื่อง
ตามภาพผู้หญิงสองคนนี้ต้องสนิทกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ภาษากายมันบอกสนิทกัน
สนิทค่ะ
ผู้หญิงขวามือบนจอก็คือ
ต้นอ้อค่ะ
ต้นอ้อ
งานแต่งงานเธอค่ะ เพราะข้างบน
ในงานแต่งในงานแต่ง
มีชื่อชลิดาอยู่ข้างบนค่ะ
ในงานแต่ง
ใช่ค่ะ
ในงานแต่ง
ค่ะ
แต่งครั้งที่เท่าไหร่ก็ขี้เกียจจะจำมันนะครับ ในงานแต่งของต้นอ้อ
ต้องสนิทกันนะมา
การไปงานแต่งสนิทไม่มากก็ได้บางครั้ง สนิทไม่มากแต่ด้วยเงื่อนไขทางสังคมทางหน้าที่การงานมันก็ต้องไปเฮฮาปาร์ตี้งานแต่ง แต่ยืนยันนะผู้หญิงสองคนนี้เขาสนิทกันจริงๆไม่ใช่แค่งาน ไม่ใช่แค่ผูกพันทางสังคมเฉยๆผู้หญิงซ้ายมือบนจอ
มาร่วมงานเฉยๆใช่ เขาสนิทกันจริงๆค่ะ
ณขณะนี้ก็คือพุษดี
กลิ่นทอง
กลิ่นทอง
เป็นใคร
ค้างไว้ก่อน พุษดีกลิ่นทองซ้ายมือ ต้นอ้อขวามือผู้หญิงสองคนนี้เขาสนิทกันจริงๆ ทำไมต้นอ้อจึงเข้าไปสนิทกับผุสดีมากมายไก่กองซะขนาดนั้นภาษากาย มันเป็นตัวฟ้องกันนะครับก็ต้องดูภาพที่สอง
ค่ะ
เพราะผุสดี ทำงานอยู่กับสมคิดเชื้อคง สมคิดเชื้อคงเนี่ย ก็เป็น หัวหมู่ทะลวงฟันคนหนึ่งของพรรคเพื่อไทย
ของเพื่อไทย โอ้ยาวนาน
ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ประจำพรรคเพื่อไทยอีกหนึ่งคนนะครับ
พรรคเพื่อไทย
ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีก็ต้องมีตำแหน่งแห่งหนอะไรสักอย่างวันนี้เป็นรองเลขา
ค่ะ
นายก
ใช่ค่ะ
วันนี้เป็นรองเลขานายก
ใช่ค่ะรองเลขานายกค่ะ
เอาเป็นว่าแม้มีตำแหน่งแค่รองเลขานายก
ก็มีตำแหน่งนะ
ใครทำงานกับรองเลขานายกมันก็มีออร่าตามไปด้วย
ถูกว่าถือว่ามีสถานะไง
นะ ต้นอ้อ
สนิทกับคุณ
ไปซีกับ
ผุษดีกลิ่นทอง
ผุส ดีเป็นคณะทำงานที่ใกล้ชิดยิ่งของ คุณสมคิดเชื้อคงรองเลขานายก
คุณสมคิดเชื้อคง
ดังนั้นวันดีคืนดีดังนั้นวันดีคืนดี เมื่อเห็นว่าผุสดีชื่อกลิ่นทอง มีออร่าเพราะอยู่กับนักการเมืองดังนั้นใครที่อยู่กับนักการเมืองมันก็จะมีออร่า
ค่ะ มีตำแหน่งด้วย
ต้นอ้อ ก็คิดได้นะหยิบฉวยเอาออร่า ตรงนั้นมาใช้ประโยชน์มันจึง เกิดภาพนี้ครับเอาภาพที่3ขึ้นจอ ดูดีนะ
บัตร
ปรากฏว่าต้นอ้อไปถ่ายภาพ
เข้าทำเนียบ
บัตรประจำตัวของผุสดีกลิ่นทองแล้วไปโพสต์ใน ไลน์กลุ่ม
แชทไลน์กลุ่ม
ก็เอาไปโพสต์ในไลน์
ค่ะ
เอาไปโพสต์ในไลน์ น่าจะไม่ใช่กลุ่ม
ไลน์ที่คุย
หน้า ก็ไปโพสต์ในไลน์ที่คุยกับใครบางคน
ใครบางคน
ก็พูดกันง่ายๆก็ไปเสนอว่าอยากได้บัตรแบบนี้ไหม
เออ
อยากได้บัตรแบบนี้ไหม
อยากได้ตำแหน่งไหม
อยากได้บัตรแบบนี้ไหมถ้า 60,000 นะได้บัตรติดรถเข้าทำเนียบสองคันและก็ได้บัตรเข้าทำเนียบอีก1คนก็คือ1ใบ ก็ได้3ใบแต่2ใบติดรถอีก1ใบติดตัวเข้าทำเนียบเอาไหม3ใบ
ค่ะ
60,000 โอเคในเวลาต่อมาก็บอกว่าเอ้ยมีเจ๋งกว่านั้นอีกเลขากรรมาธิการเอาไหม
มีตำแหน่งด้วย500,000
อะไรประมาณนี้ จากนั้นเกรงว่าอีกฝั่งหนึ่งจะไม่เชื่อถือก็โพสต์ ภาพบัตรประจำตัวของผุสดีกลิ่นทอง
ให้ยืนยันดู
ยืนยันเลย
ว่ามีบัตรแบบเนี้ย
นี่คือตัวอย่างถ้าอยากได้บัตรแบบนี้เท่าไหร่เท่าไหร่ โดยที่ต้นอ้อไม่ได้คิดเลยว่าผุสดีจะเสียหายอย่างไร นี่เอาอีกอันหนึ่งไหม ไปดูภาพที่สี่ นี่ไงใครอยู่ใกล้ต้นอ้อมีออร่าโดนหมด ต้นอ้อหยิบฉวยมาทำประโยชน์หมด
ค่ะ
คบเฉยๆมันเสียเวลาคบแล้วต้องได้ประโยชน์ เอาไปดูภาพที่สี่นะ
ค่ะ
ภาพที่สี่เป็นภาพรับปริญญาน่าจะรัฐศาสตร์ราม
รามคำแหงค่ะ
สามคนที่บังหน้าไว้ช่างมันเถอะ ตรงกลางสาวสวยนั่นก็คือต้นอ้อ ขวามือสุดที่ไม่ได้บังหน้าคนนี้ก็คือเกษียณ
เกษียณ ค่ะ
ศรีจันทร์
ใช่ค่ะเกษียณศรีจันทร์เป็นใครเหรอ
เกษียณศรีจันทร์ เอาเป็นว่าต้นอ้อกับเกษียณศรีจันทร์ไปรู้จักกันที่รัฐศาสตร์ราม
ก็เรียนด้วยกัน คณะเดียวกัน
แต่ที่สำคัญนะทั้งคู่ก็คลุกอยู่กับการเมือง
ค่ะ
และต้นอ้อก็เอาตัวเองไปพันกับการเมืองสายเพื่อไทยขณะเดียวกันเกษียณในเวลาต่อมาเราก็จึง
ทราบข้อมูล
เพิ่งรู้ว่าเกษียณก็คลุกอยู่กับการเมืองเป็นคนขับรถของวิสุทธิ์ชัยนรุณ
ใช่ค่ะ
พรรคเพื่อไทย
ถูกต้องค่ะ คุณวิสุทธิ์ชัยนรุณยืนยันเองว่าเป็นคนขับรถของผมเป็นตัวจริง
วิสุทธิ์นี่เป็นประธานวิปรัฐบาลอยู่ตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะประธานวิปรัฐบาลค่ะมีตำแหน่งเห็นไหมมีสถานะมีตำแหน่งไม่ใช่ไม่มีตำแหน่งนะ
ก็คือ มีตำแหน่งเห็นไหม แม้กระทั่งแค่ขับรถให้ถือเอกสารเดินตาม มันก็มีออร่า
แน่นอนมีบัตรเข้าทำเนียบมีตำแหน่ง
เพ ราะที่อกเสื้อมีบัตรเข้าทำเนียบมีบัตรเข้าสภา
แล้วระบุตำแหน่งด้วยอย่างน้อยก็ต้องเป็นหนึ่งในทีมงานของท่านวิสุทธิ์อะ
เชื่อว่าบัตรที่หน้าอกของ เกษียณก็คือ คณะทำงาน
ใช่ แน่นอนค่ะ
ผู้ติดตาม
ผู้ติดตามคณะทำงานต้องมีอ่ะถือว่ามีสถานะแล้วเดินเข้าทำเนียบใครจะไปรู้
ประมาณนั้น ถูกไหม ถูกไหม สิ่งที่ตามมาก็คือเมื่อต้นอ้อไปเสนอขายวุฒิการศึกษาให้กับ เจลัก
เจลัก
เวลาโอนค่าวุฒิบัตร
ค่ะ
วุฒิการศึกษา แทนที่ จะบอกให้เจลักโอนมาที่บัญชีของตัวเองต้นอ้อก็บอกเจลักให้โอน
ไปที่บัญชีของเกษียณ
ค่าวุฒิการศึกษาไปที่บัญชีของเกษียณ
ค่ะ
เกษียณก็ไม่ได้คิดอะไรมากเลยเกษียณก็บอกว่าเห็นสนิทกัน
ก็เป็นตัวผ่านให้อ่ะ
ก็เห็นรู้จักกันวันหนึ่งต้นอ้อมาบอกว่าขอยืมใช้
บัญชีรับโอนเงินให้หน่อย
บัญชีรับโอนหน่อยถามว่าเงินอะไร เงินลงทะเบียนเรียนม.นเรศวร
ม.
แล้วบอกด้วยว่าโทษม.พิษณุโลก
พิษณุโลก ม.พิษณุโลก
ทันทีที่เจลักโอนเงินมาที่บัญชีของเกษียณต้นอ้อก็จะบอกให้เกษียณโอนต่อไปที่อาจารย์คนหนึ่งที่
ส่วนหนึ่งโอนไปที่อาจารย์ม.พิษณุโลก
ชื่อ
ค่ะ
บอกไปเลย
พิมรดา
พิมรดา
ค่ะ
อาจารย์ม.พิษณุโลก จะบังทำไมวันนี้เขารู้กันทั้งประเทศ เกษียณก็พาซื่อนี่ตามที่เกษียณเล่าและตามที่วิสุทธ์เจ้านายของเกษียณพูด
ใช่ค่ะเพราะฟังเนี่ยแหละจะเรียกคุณเกษียณไปซักถาม
เกษียณ ตัวคุณวิสุทธ์บอกว่าเกษียณมันคนซื่อคนบ้านนอกถูกสาวเมืองกรุงหลอก
ถูกขอร้องให้เป็นคนกลางในการโอนเงินเท่านั้นเองได้ว่ากล่าวตักเตือนไปแล้วคุณวิสุทธ์บอกว่ากล่าวตักเตือนแล้วอบรมไปแล้วด้วยนะ แล้วก็ให้ไปบอกความจริงให้หมดเลยนะไม่งั้นจะถูกโยงไปด้วยไม่งั้นมีความจริงให้บอก
สรุปนะ ใครอยู่ใกล้ต้นอ้อโดนหมดดังนั้นใครใกล้ต้นอ้อไปเช็คดูดีๆถูกอ้างชื่อหรือเปล่า
ค่ะ มีใครอีก มีใครอีกคะ
ในชั้นนี้เราก็ต้องถือว่าเกษียณในชั้นนี้เราก็ต้องถือว่าผุสดีถูกอ้างชื่อ
ค่ะ
เว้นแต่จะมีหลักฐานพิสูจน์เป็นอื่นว่ารู้เห็นเป็นใจด้วยแต่ในชั้นนี้เราเชื่อว่าถูกอ้างชื่อ
ถูกอ้างชื่อ
เอากันแค่นี้ก่อน
ค่ะ
นะครับ ไม่แค่นั้นนะ ใน Facebook ของต้นอ้อซึ่งเธอก็ใช้ชื่อชลิดาอภิบาลภูธร ในเวลาต่อมา Facebook ของเธอก็ใช้ชื่อต้นอ้อเป็นหนึ่ง
เป็นหนึ่ง
นะโอเคไปดูสักนิดสิครับ
ว่าถ่ายกับคนดังคนไหน
ใน Facebook สมัยที่เธอยังใช้ชื่อ Facebook ว่าชลิดาอภิบาลภูธรเธอก็เอาภาพที่เธอถ่ายกับใครต่อใครมาโพสต์เต็มไปหมดเลย
อภิบาลภูธร มาบอกสังคมไงกลัวไม่รู้
ตัวอย่างเช่นภาพนี้
นี่เลย
ท่านพายัพชินวัตร
เจอกันทุกพุธที่บ้านพี่แจ๋นบ้านพี่แจ๋นคือใคร
แจนก็คือ
อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกค่ะอดีตรัฐมนตรีพงษ์เพชรชุลละเอียดค่ะ
พวงเพชรชุนละเอียด
ใช่ค่ะอยู่วิภาวดี
อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายก
ใช่ค่ะ
แสดงว่าพยายามที่จะโชว์เหนือไง
ว่ารู้จักคนใหญ่คนโตแล้วมาที่นี่ประจำมาคนมาได้ประจำ
พยายามที่จะโชว์เหนือ ท่านพายัพชินวัตร เจอกันทุกพุธที่บ้านพี่แจ๋น
ค่ะ
ท่านพายัพและพี่แจ๋น
แสดงว่าสนิทกับพี่แจ๋นด้วยไหมเนี่ยถ้าพูดแบบเนี้ย
อ่ะก็แง่ล่ะ
ใช่ไหมมาทุกพุธด้วยนะ
ก็แง่ล่ะ ก็แง่ล่ะผมว่า พี่แจ๋นไปเช็คดูดีๆนะ <laughs> ถูกเอาภาพถูกเอาหน้าถูกเอาชื่อไปทำอะไรหรือเปล่า ใครอยู่ใกล้ต้นอ้อโดนหมด
ค่ะ
และไม่แค่นั้นนะ งานแต่งครั้งที่เท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะเอาเป็นว่าเธอแต่งงานอีกครั้ง
ปี65
ปี65 ใช่ไหม
กรกฎาคมปี65
ไปดูสิครับว่าใครเป็นประธานงานแต่งของต้นอ้อ
ค่ะ
ไปดูซิสิครับปล่อยเสียงเลย
ไม่เสมอกันอุดมการณ์ไม่ทัดเทียมเนี่ย วุฒิภาวะ ไม่ได้ เชื่อว่าวันนี้ไม่ใช่คู่ครองกัน ผมจึงมั่นใจว่าเราจะได้ครอบครัวที่มีคุณภาพ ที่จะสร้างสรรค์สังคม สร้างสรรค์
โอเคประมาณนี้ก็แล้วกัน
เสียงชัดมากค่ะ
เอาเป็นว่า สุทินคลังแสงวันนี้ก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ใช่เป็นประธานงานแต่งปี 65ต้นอ้อ
ไปเป็นประธานงานแต่งให้กับ ต้นอ้อ ธรรมดาไหม
ไม่ธรรมดานะ
อ่ะ ภาพดังต่อไปนี้ยิ่งตอกย้ำความไม่ธรรมดาเอาไปดูภาพ
ใครอีกคะมีอีกเหรอ
ของเธอ นี่เธอถ่ายคู่กับพลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตร
ตอนนั้นอยู่พรรคพลังปวงชนไทยเพราะดูจากเสื้อนะคลี่อ่านแล้วเป็นพรรคพลังปวงชนไทยเอาแสดงว่าเธออยู่พรรคนี้ด้วยเหรอเพราะเธอใส่เสื้อพรรคอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิ เพราะว่าเธอใส่เสื้อพรรค
ใช่เห็นไหม
ครั้งหนึ่งพลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรไปเป็นหัวหน้าใช่ไหมหัวหน้าพรรค
ใช่หัวหน้าพรรคพลังปวงชนไทย
พลังปวงชนไทย ไปถ่ายคู่กับพลเอกชัยสิทธิ์แล้วใส่เสื้อทีมแปลว่าครั้งหนึ่ง
แล้วใส่เสื้อ พรรคอ่ะ
ต้นอ้อเคยอยู่ทีมนี้เคยอยู่พรรคนี้หรืออย่างไรไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆเรารู้
ค่ะ
ครั้งหนึ่งเธอขอไปลงสสปฏิริษีกับพรรค ก้าวไกล
ก้าวไกล
แต่ตอนหลังเธอถอนตัวเพราะเธอได้ อันดับที่ค่อนข้างจะหวังผลไม่ได้
ไปป่าร้ายท้ายๆมากอ่ะ
เธอก็บอกไม่เอาทางนั้นไม่เอา
คือยังไงก็ไม่ได้อ่ะ
แต่ตัวตนของเธอที่ปูมาโดยตลอดเธอคลุกอยู่กับ
แวดวงการเมือง
เพื่อไทย
ใช่ค่ะ
เอากันเข้าไปดูอีกภาพหนึ่งสิครับ
นี่
ไม่แค่นั้นบุก จุดแข็งของต้นอ้อเจอคนดังปรีเข้าไป
ถ่ายรูป
ประกบคู่ถ่ายรูปคู่และเอามาโพสต์
เอามาโพสต์โซเชียล
อย่างเช่นภาพนี้
แสดงถึงความสัมพันธ์ว่าใกล้ชิด
สังเกตไหมครับเธอใส่เสื้อทีมส้ม
ใช่ แล้วก็มีสัญลักษณ์ด้วยเห็นป่ะ
แล้วเธอก็ไปถ่ายรูปคู่กับธนาธร
สามเหลี่ยมอ่ะ
ใช่สิตอนนั้นกำลังแต่งเนื้อแต่งตัว จะเข้าเล่นการเมืองกับพรรคก้าวไกลไง
จะลงสอ ก็ดูดิเห็นไหมมีสัญลักษณ์เนี่ยแสดงว่าอยู่พรรค
จำได้ละ ไปดูอีกภาพหนึ่งไปดูอีกภาพหนึ่ง เป็นภาพสุดท้ายก็พอละนี่
อันนี้กับคุณช่อถ่ายหมดคนดัง
เจอช่อพรรณิกาก็เข้าไปถ่ายรูปคู่ด้วย นะประมาณนี้ก็แล้วกัน
ไม่ธรรมดานะเนี่ยคุณอ้อเนี่ย
ที่จริงมีหลักฐานที่เปิดออกมาเรื่อยๆเป็นหลักฐานมัดแล้วก็เป็นหลักฐานที่ชัดว่าต้นอ้อซื้อขายตำแหน่ง อย่างเช่น 500,000 เลขากรรมาธิการสสเอาแค่
ค่ะ
400,000 ใครบวกวะอีก
อืม
100,000 โอ้ยพอละเอาไว้วันหลัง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 
<laughs> ไม่เอานะไม่ต้องดูนะ อืม
นะเอาไว้วันหลัง